ในเช้าวันหนึ่ง กลางทุ่งหญ้า ดอกทานตะวันน้อย ชื่อ ตะวันกำลังชูคอรับแสงแดดแรกของวันอย่างมีความสุข ฮ่า แสงอบอุ่นเหลือเกิน ตะวันพูดด้วยรอยยิ้ม แต่แล้ว ลมแรงลูกหนึ่ง พัดเอากล่องไม้ขีดไฟเก่า ที่ถูกคนทิ้งริมทาง ปลิวมาตกตรงหน้าเธอ พอเธอก้มลงมอง เห็นไม้ขีดไฟหนึ่งแท่งกลิ้งออกมา เฮ้ย ฉันกลิ้งจนหัวหมุนเลย ไม้ขีดพูดพลางหัวเราะ นั่นคือการพบกันครั้งแรกของไม้ขีดไฟที่ชื่อ ไฟน้อย กับดอกทานตะวันที่ชื่อ ตะวัน ทั้งสองมองหน้ากันต่างฝ่ายต่างสงสัยในโลกของอีกฝ่าย หนึ่งร้อนแรง หนึ่งอบอุ่น แต่ใครจะรู้ว่า นั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่จะเปลี่ยนโลกทั้งสองให้สว่างไสวัย คืนนั้น ลมแรง ฝนตกหนักจนทุ่งหญ้ามืดมิด ตะวันตัวสั่นเพราะความหนาว เขาไม่เคยเห็นความมืดขนาดนี้มาก่อน ไม่เป็นไรนะ ฉันช่วยได้ ไฟน้อยพูด ก่อนที่เขาจะขีดตัวเองให้เกิดประกายไฟ แสงส้มอบอุ่น ส่องไปทั่วบริเวณ ทำให้ตะวันยิ้มออก อบอุ่นจัง เหมือนพระอาทิตย์ตอนเช้าเลย ไฟน้อยหัวเราะ นั่นเพราะฉันเป็นไฟเล็กๆ ที่อยากส่องให้ใครสักคนมีความสุข ตั้งแต่นั้น ตะวันก็รู้ว่า แม้ไฟน้อยจะตัวเล็ก แต่หัวใจของเขากลับส่องสว่างยิ่งกว่าแสงใดในคืนมืด รุ่งเช้า ลมพัดมาอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้รุนแรง แต่เต็มไปด้วยความสงสัย ไม้ขีดไฟกับดอกไม้คุยอะไรกันได้หรอ ลมแซว ไฟน้อยหัวเราะ ก็คนที่ต่างกันมากที่สุด อาจจะเข้าใจกันได้ดีที่สุดก็ได้นะ ลมหัวเราะกลับ งั้นขอให้ความต่างของพวกเจ้า พาไปพบสิ่งสวยงามเถอะ จากนั้น ลมก็เริ่มพัดเบาๆ พาเมล็ดทานตะวันเล็กๆ หล่นลงข้างๆ ตะวันก้มมอง เมล็ดที่อาจจะกลายเป็นดอกใหม่ในอนาคต เธอยิ้ม เพราะรู้ว่าทุกสิ่งเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเสมอ ไฟน้อยนั่งมองท้องฟ้ายามค่ำ ฉันอยากบินได้บ้างจัง จะได้ขึ้นไปดูดวงดาวใกล้ๆ ตะวันยิ้ม ฉันเองก็อยากเห็นดาวตอนกลางคืนบ้างเหมือนกัน แต่ฉันออกได้แค่กลางวัน ทั้งสองหัวเราะกับความฝันที่ดูตรงข้ามกันสุดขั้ว แต่พวกเขาก็ให้คำสัญญา วันหนึ่ง ฉันจะพาเธอเห็นแสงดาว และฉันจะพาเธอเห็นพระอาทิตย์ยามเช้า คำสัญญานั้นกลายเป็นประกายอุ่นในหัวใจทั้งคู่ เย็นวันหนึ่ง เด็กๆกลุ่มหนึ่งมาเก็บฟืน พวกเขาหยิบกล่องไม้ขีดไฟที่ไฟน้อยอาศัยอยู่ไปด้วย ตะวัน ช่วยด้วย ไฟน้อยร้อง ตะวันร้องเรียกเสียงดังแต่ช่วยอะไรไม่ได้ เธอมองเพื่อนถูกพาไปไกล น้ำตาไหล คืนนั้น เธอไม่หันหน้าไปทางพระอาทิตย์เลย เพราะใจเธอเต็มไปด้วยความเศร้า เธอภาวนา ขอให้ไฟน้อยปลอดภัย ขอให้เขากลับมาอีกครั้ง หลายวันผ่านไป ทุ่งหญ้าเริ่มเงียบเหงา ไม่มีเสียงหัวเราะของไฟน้อยอีกแล้ว ทุกค่ำคืนที่มืดมิด ตะวันได้แต่พูดกับตัวเอง ถ้าไม่มีไฟน้อย ฉันจะส่องให้ตัวเองดูทางแทน เธอเริ่มเฝ้ามองดวงจันทร์แทนแสงไฟ และพบว่าทุกคืนยังมีแสงอื่นที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ แม้ไฟน้อยจะไม่อยู่ตรงนี้ แต่แสงของเขายังอบอุ่นอยู่ในใจของเธอไม่เคยดับ ด้านไฟน้อย เขาถูกพาไปอยู่ในเมือง ถูกใช้จุดเตา จุดเทียน ส่องไฟให้คนมากมาย แต่เขากลับไม่รู้สึกสุขเลย เพราะไม่มีตะวันอยู่ใกล้ๆ ฉันสร้างแสงให้คนมากมาย แต่ไม่มีใครมองฉันด้วยหัวใจเลย จนวันหนึ่ง ลมจากทุ่งหญ้าเดิม พัดเข้ามาในเมือง พัดเถ้าถ่านให้เห็นทิศทางกลับบ้าน ไฟน้อยรู้ทันที เธอยังรอฉันอยู่ ไฟน้อยลัดเลาะผ่านเมือง ผ่านลมฝน ผ่านคืนมืดมิด จนเกือบหมดแรง แต่ในใจเขามีภาพของดอกทานตะวันที่ยิ้มให้เสมอ อีกนิดเดียว แค่ได้เห็นเธออีกครั้ง จนกระทั่งรุ่งอรุณ เขามองเห็นทุ่งหญ้าทองอร่ามอยู่ไกลๆ และที่ตรงนั้น ดอกทานตะวันยืนอยู่จริงๆ เมื่อทั้งสองได้พบกันอีกครั้ง ตะวันร้องไห้ด้วยความดีใจ ฉันคิดถึงเธอที่สุดเลย ไฟน้อย ไฟน้อยหัวเราะเบาๆ ฉันกลับมาแล้วตามคำสัญญา จะพาเธอเห็นแสงดาว และคืนนั้น เขาจุดแสงไฟเล็กๆ สะท้อนกับน้ำค้าง ที่กลายเป็นแสงระยิบระยับเหมือนดวงดาวบนฟ้า ตะวันยิ้ม ฉันเห็นแล้ว แสงดาวของฉัน วันต่อมา ไฟน้อยรู้ว่าเขาไม่เหลือแรงอีกแล้ว แต่เขาไม่เศร้า ตะวัน ฉันอาจดับไป แต่แสงของฉันจะอยู่ในใจเธอตลอดไป ตะวันก้มลงจุมพิตเถ้าของไฟน้อยเบาๆ น้ำตาไหลริน และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ดอกทานตะวันดอกนั้น ก็หันหน้ารับแสงอาทิตย์ทุกเช้า ราวกับกำลังมองหา แสงเล็กๆ ที่เคยส่องใจเธอเสมอ